ได้ไป test มานะครับ มันก็เร็วเร็วมากๆ ก็คือสับสเตอร์สิบสามยี่ห้าคือป๊าบปั๊บสับแบบโคตรมันเลยนะครับผม
อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่อะคันนี้คะ
ไหน
คันเนี้ย
คันนี้จำราคาไม่ได้แล้ว ถ้าจำได้จะโดนด่า
อ๋อ
เออ
คือไม่ใช่ว่าจำไม่ได้หรอกคือจำได้แต่ไม่ยอมบอก
เออถ้าจำได้จะโดนด่า เพราะฉะนั้นทำเป็นจำไม่ได้เลยอัลไซเมอร์เฉยเลยว่ะงง
นี่ วันตี วันนี้นะคะ พี่ปายจะพาน้องๆนะคะ เข้าไปเล่นเกมของ แอท ห้าห้า FIFA Game นั่นก็คือเกม Pet Go Wild กันค่ะ เป็นเกมที่หาเงินง่ายๆมากๆเลยค่ะ เข้าไปดูวิธีการเล่นด้วยกันเลย วันนี้นะคะ พี่ปายจะมานำเสนอเกมน่ารักน่ารัก นั่นก็คือเกม Pet Go Wild ค่ะ ของ แอท ห้าห้า FIFA Game ค่ะ เกมนี้ก็จะมีน้องหมา น้องแมว นกแก้วกระต่ายค่ะ สัตว์พวกนี้จะพาเราเอาทองกันนะคะ ไปกันเลย ตัวเกมน่ารักมากๆ วิธีเล่นหาสัญลักษณ์นะคะ ที่มันติดอยู่กัน สาม ชิ้นขึ้นไป เราก็จะเก็บให้ครบ เจ็ด ชิ้น ก็จะได้ตัวคูณค่ะ จะมีการคูณตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า คูณ หนึ่ง คูณ สอง คูณ ห้า และคูณ สิบ โอ้ หน้าหมาโกโก้ได้แล้ว เวลดอนนะคะ โอ้ ได้ไปเลย เวลดอนคูณสองค่ะ โอ้ เวลดอนคูณหนึ่งอีกแล้ว ห้า เวลดอนคูณ ศูนย์จุดห้า แค่เล่นเกมแรกก็ได้เงินแล้ว ง่ายใช่ไหมคะน้องๆ โอ้โห เล่นแค่แป๊บเดียวเองนะเนี่ยโอ้โห ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วเกมนี้นะคะ มีให้เก็บดาวด้วยค่ะ แล้วถ้าเก็บดาวได้ครบ ห้า ดวง ก็จะได้เข้าไปเล่นที่ Event Stage แล้วก็จะมีการเก็บเลเวลด้วยนะคะ พอครบก็จะมีการปลดล็อกด่านด้วย ด่านนี้นะคะ เป็นไงคะ โอ้ ได้ดาวแล้ว เย้ โอ้ เวลดอนได้อีกแล้ว ศูนย์จุดห้า เวลดอนคูณหนึ่ง เย้ โอ้โห เล่นแป๊บๆ ก็ได้เงินอีกแล้วค่ะน้องๆ ด่านนี้นะคะ น้องๆ ก็จะมาอยู่ในโรงภาพยนตร์ ถ้าเล่นได้ตัว B ดูนะคะ เห็นไหม น้องๆ สัตว์ทั้งหลายก็จะเข้ามาอยู่ในโรงภาพยนตร์ นะคะ ก็จะมีถ้าเราเล่นได้ตัว B นะคะ ก็จะได้โบนัสฟรีๆไปได้เลยค่ะ เป็นไงคะ เงินไหลมาเทมาเลย โอ้โห เล่นง่ายใช่ไหมคะ ถ้าได้ เอ็กซ์ พี นะคะ ก็จะปลดล็อกด่านต่อไป เงินจะกระเพาะมาเพิ่มนะคะ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อย่าลืมนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เกมเนี้ยเล่นง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้ายิ่งน้องๆนะคะ เล่นติดกันนะคะ ให้ได้เจ็ดเนี่ย ติดกันก็จะได้โบนัสคูณ หนึ่งพัน ไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ แอดกันเข้าไปที่ แอด ห้าห้า FIFA Game ค่ะ ของแท้เนี่ยเขาก็จะต้องมีแอดนำหน้า และอีกอย่างหนึ่งที่นี่เขารับ True Wallet ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีการปิดเว็บหนีด้วยอีกต่างหากค่ะ เปิดมานานมากๆ เป็นเว็บที่เชื่อถือแล้วก็มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะน้องๆ ของแท้จะต้องมีแอดนำหน้า แอดกันเข้าไปที่ แอด ห้าห้า FIFA Game นะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะน้องๆก็อยู่กับพี่ปายนะคะ ที่ช่องไปกึค่ะ พี่ปายก็จะพามาพบกับพี่เบลกึนะคะ ที่ว่า รถเยอะมากค่ะ ก็คือ พาไปดูดีกว่าว่าวันนี้พี่เบลนะคะ จะพาเราเนี่ยค่ะไปดูรถคันไหนนะคะ แล้วเขาจะแนะนำให้เรายังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เบลอีกึนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่เบลจะพาไปไหนอะ
วันนี้จะพามาดูคันแรง รถกระแดงไม่แรงได้ไง
อันนี้คันไหนมัน
คันนี้เป็นคันที่ซื้อคันที่สองที่ว่าเจ๊ปาย ไม่รู้เรื่องแอบ
แอบซื้อ
แอบซื้อแอบซื้อ
อันนี้คือซื้อก่อนคัน
คันนู้นซื้อก่อนแอล
แอลอีดี
อี ดี ใช่ แต่ว่าไม่ได้เปิดตัว
อ๋อ สรุปแล้ว
สรุปแล้วซื้อสองคัน
ความลับ
ความลับแตก
เปิดเผยในคลิปนี้
ความลับแตกเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเจอกันหลังไมค์
โอ้ยเจ๊ไปจ้า
เจอกันหลังไมค์
อืม
อ่ะคันนี้มันแรงยังไงอะคะพี่เบล
คันนี้แรงมากครับ เป็น ห้าสามท่อนล่างเดิมท่อนล่างไม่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 ยุ่งอะไรเลย แรงมากคันนี้แรงมากบอกเลย
เดิมๆหมดเลยเหรอ
เดิมๆครับแต่ว่าเป็นลูกห้าสามไปทำห้าสามมาแล้ว
อ๋อ
ท่อทรงเชงดูครับ ท่อทรงเชง
ทรงเชง
ครับจะ
อันนี้คือท่อก็เดิมเหรอ
จะดูสภาพร้ายๆหน่อยแต่ว่าคันนี้รู้สึกว่าแรงมาก
เห็นพูดจังว่าแรงว่าแรงนี่คือมันแรงขนาดไหนอะ
คือมั่นใจเลยว่าแรงเพราะว่ามันเป็นฝาเชง
ฝาเชง
ที่เคยแข่งมาแล้วแล้วก็ได้รางวัลมาแล้ว
นี่ซื้อจากนักแข่งมาเหรอ
ไม่ก็เราไปซื้อเป็นเซตมาใช่ไหมแล้วเราก็มาแยงเปิดอ่าคอลีดใหม่
อ่า
อ่าเพราะคอลีดมันไม่ใช่ของของแต่งมันเป็นคอลีดเดิมก็เลยแยงแยงคอลีดให้เข้ากับฝา
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าอันนี้อันนี้ต้องขอบคุณ พี่แมนพันเจ็ด
อ๋อ
อ่าพี่แมนพันเจ็ดเป็นคนหามาให้นะครับแล้วก็
อ่า
ได้สอนเรื่องการประกอบอะไรพวกนี้แหละนะครับผมอืมเพราะฉะนั้น
อ๋อ อ๋อวันนั้นที่ไปหาพี่แมน
ใช่อย่างท่อใบนี้ขายก็ไม่ได้ถ้าจะขาย
เพราะว่าอะไรอ่ะ
พี่แมนซื้อซื้อคืนขอซื้อคืน
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นมันเป็นท่อของ ของที่เขาแบบคำนวณมาหมดแล้วอ่ะ เข้าใจไหม
อ่าฮะ
ของที่เขาแบบว่าเอาไว้ใส่เชงโดยเฉพาะ
อ่า
แต่แค่รูปทรงมันไม่ได้เพราะว่าล้อมันยังไม่ได้จัดทรงอะไรไม่ได้จัดทรงเลย
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเราจะกลับคืนเดิมก่อนคันนี้ เพื่อที่จะไปเล่นกับโนบิ
อ่าฮะ
โนบิมันบอกว่าโอ้พี่เบลขึ้นห้าสามไปอ่ะโอ้ผมตามไม่ทันเลยร้องไงมันเด็กงองแง
ต้องตามใจเด็ก
เออส่วน ส่วนรถก็ไม่มีอะไรเลยครับเป็นกล่องเดิมเลย standard ติดรถเลยก็คือเวลาแบบใส่เกียร์ก็ตัดหมดเลยทุกเกียร์เลยนะครับผมแล้วก็สเตอร์ยังไม่ได้ไล่ตอนแรกใส่สเตอร์อยู่ที่สิบสาม ยี่สิบห้า
อืม
สิบสาม ยี่สิบห้าเล็กมากเลยนะ สิบสาม ยี่สิบห้าแล้วก็ตอนนี้ใส่สเตอร์เดิมเป็นสิบสี่ สามสิบหก สามสิบเจ็ดนี่แหละก็จะเยอะ
อ๋อ
มันจะแรงหน่อยแรงๆหน่อยเพราะว่าสเตอร์มันใหญ่ ยังไม่ได้ไล่รถเนี่ยคันนี้ฟังเสียงสักนิดไหม
อ่าได้ได้
อันนี้จอดมาสามวันไม่ได้สตาร์ท
บอกว่าแรงก็ต้องฟังเสียงเลยเลย อุ้ยเดี๋ยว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  ไปฟังด้านหน้า เอา
เนี่ยรถเชง รถเชงสภาพเดิมๆไร้ๆดูฟังเสียงเนี่ย
ลองปิดดิปิดปิด
อากาศมันเย็นอันนี้มันต้องอากาศมันเย็น โคตรเก่งเลย เป็นไง
แรงแรงแค่เสียงก็น่ากลัวแล้วอะ
เออบอกแล้ว
เสียงเหมือนรถใหญ่เลยนะ
คันนี้เสียงมันรถที่แบบทำลูกมาเยอะๆนะ
เออ
แต่จริงๆห้าสาม วัดวัดเรียบร้อยแล้วใช้เวอร์เนียวัดเรียบร้อยแล้วนะครับผม
อืม
คันนี้ห้าสามจริงๆเลยแต่ว่า เราจะต้องแกะเพื่อที่จะทำฝาเดิมแล้วก็ลูกเดิมก่อนแล้วก็ใส่แคมแล้วก็ไปไล่กับโนบินะครับผมเพราะว่า
อืม
ตอนนี้โนบิมันยังไม่กล้ามาเล่นกับผมห้าสามนะครับเออแต่ผมอะแม่งขึ้นห้าสามหมดแล้วแต่ไม่บอกใครเลยนะที่ขึ้นห้าสามก็คือ ไปให้เขาสอนนะครับแล้วก็นั่งประกอบแล้วก็นั่งเซตเองประกอบเองตั้ง mark เอง
อ่าฮะ
นะครับผมแต่ว่าทั้งสองคันเลยนะครับก็คือให้เขาไปสอนอยู่อยู่ข้างๆแล้วก็เราก็ประกอบแล้วก็เซตแล้วก็แยงเองอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ตอนนี้ถามว่าประกอบได้ไหม ผมคิดว่าถ้าเป็นเซตมาเลยผมผมประกอบได้ เป็นเซตแบบหมายถึงว่าสำเร็จเลยลูกสูบหลบวาล์วแล้วฝาสูบ ฝาสูบขยายมาแล้วแล้วก็ port ไอดีเสียไม่ต้องขยายให้ผมผมสามารถแยงเองพอพอได้นะครับผมแต่ว่าไม่ได้เก่งนะครับพอได้พอเข้าใจอยู่นิดๆหน่อยๆนะก็สามารถประกอบได้เลยทั้ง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 เครื่องเลยยกเว้นช่วงล่างช่วงล่างยังไม่รับเพราะว่าอยากทำชักเดิมไปก่อนนะครับผม
อ่าฮะ
ไว้แบบมีอารมณ์อยากทำชักขึ้นมาผมค่อยไปเรียนรู้ใหม่ <laughs> เออ
พูดถึงแต่ตอนนี้ก็เก่งแล้วนะ
ก็ถือว่าพอได้
ถือว่าระดับหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ในระดับหนึ่ง
อดหลับอดนอนทุกวัน
เออ ใช่ครับเมื่อคืนก็ ไป ร้านช่างโตย นะครับให้ช่างโตย
อืม
สอนอ่าเฮ้ยไม่ใช่ดิให้ช่างโตยไล่ไล่เครื่องพี่บิน
อ๋อ
เออพอดีเครื่องเครื่องพี่บินแบบว่ามันมีปัญหาเยอะรถไม่สมบูรณ์รถไม่ใช่รถ รถยำมาแล้วอ่ะ
อืม
แมป อัตราบิดคันเร่งก็ drop ครึ่งหนึ่ง
อืม
ปั๊มติ๊กก็พังตัวปั๊มติ๊กพังทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็ มีอะไรอ่ะ ตัวเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างเนี่ยพังมันลึกเกินไปที่ผมจะเข้าใจผมก็เลยต้องไปปรึกษาช่างโตยนิดนึงเพราะว่าช่างโตยอยู่ใกล้ที่สุดแล้วนะครับก็ประมาณนั้นสุดท้ายก็แก้กันได้กลับกันประมาณตีสี่นะครับผมก็ถือว่าแก้ยากพอสมควรขนาดช่างโตยบอกว่าขนาดช่างทำมานานแล้วช่างยังบอกว่ายากเลยถ้าเป็นน้องเบลคง
อืม
น่าจะเป็นเดือนอ่ะเพราะว่าผมไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องชุดไฟเรื่องอะไรเลยนะครับผม
อืม
ก็เลยต้องปรึกษาช่างโตยนิดนึงเออ แต่ครั้งนี้ประกอบเสร็จก็วิ่งได้เลยเพราะว่า ลูกสูบ กับฝา run-in มาแล้วนะครับสามารถประกอบได้เลยก็คือ เขาเปิดมาพอดีแล้วเสื้อเสื้อเขาคว้านมาพอดีกับลูกสูบนะครับมันเลยสามารถไม่ต้อง run-in ไปได้เลยนะครับผมอ่า ก็ถามว่าแรงไหมคันนี้ยังไม่ได้ test ครับยังไม่ได้ test แต่ว่ารู้สึกว่าแรง
อืม
รู้สึกว่าแรงเพราะตอนที่ผมไป ให้พี่แมนสอนประกอบนะครับทุกคนก็ จะเป็นทรงเชงเลยนะครับ arm ย่นเข้ามาเลยแล้วก็ล้อเล็กนะครับแล้วก็ถอดหมดเลยตรงนี้ถอดเป็นทรงเชงเลยอ่ะทุกคนแล้วก็ ได้ไป test มานะครับมันก็เร็วเร็วมากๆก็คือสับสเตอร์สิบสามยี่ห้าคือป๊าบตับสับแบบโคตรมันเลยนะครับผมอ่าประมาณนั้น
อืม
แต่ว่าเฟี้ยวล่ะ
ก็เฟี้ยวอ่ะ
อันนี้สามารถยกล้อได้สบายๆเลยนะยางใหญ่แบบนี้
ยาง
เพราะกำลังเครื่องมันเยอะ
อ๋ออันนี้ใช้ยางใหญ่
ใช่ ยังไม่ได้จัดทรงยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
คันนี้ไม่ค่อยได้ออกขี่เท่าไหร่เพราะว่าท่อมันดัง แต่เดี๋ยวถ้าวันใดต้องได้ไล่ยังไงก็ต้องได้ขี่ กับคันนี้
อันนี้คือในในสนามใช่ไหมคันนี้
เน้นเน้นอ่าเน้นเป็นทรงเชงแต่ไม่ทรงเชงมาก
อ๋อ
แต่ก็ติดเชงติดเชงอ่ะ
อือฮึ
จะไม่เหมือนคันนู้นคันนู้นจะออกแบบออกรถทิปมากกว่า อืมแต่คันนี้แรงยังไงก็แรงแรงแน่แรงกว่าคันนู้นแน่ๆไม่รู้เหมือนกันแต่น่าจะต้องแรงกว่า ไล่เบา
อ๋อ
ไล่เบาไล่เบาไล่เบาเขาพูด
แสดงว่ามันต้องต้องไม่ได้จบแค่นี้ดิใช่ไหม
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้ยังไม่ได้เริ่มต้นเลย ใช่ยังไม่ได้เริ่มต้นเลย
<laughs> โอ้ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่อะคันนี้คะ
ไหน
คันเนี้ย
คันนี้จำราคาไม่ได้แล้วถ้าจำได้จะโดนด่า
อ๋อ
เออ
คือไม่ใช่ว่าจำไม่ได้หรอกคือจำได้แต่ไม่ยอมบอก
เออถ้าจำได้จะโดนด่าเพราะฉะนั้นคำจำไม่ได้เลยอัลไซเมอร์เฉยเลยว่ะงง
เล่ วันตี
อัลไซเมอร์เฉยเลยความจำสั้น
น้อง
ท่อมันจะไม่เหมือนท่อปกตินะมาดูดิ
นอกเดี๋ยวนะคะนอกจากพี่เบลจะหมกรถเลยนะคะแถมยังจะหมกเมียอีกนะคะ หมกทุกเม็ด
มาดูดิ เนี่ยท่อปกติมันจะยิงตรงมาแล้วก็เข้าคอตรงนี้คือขนาดมันจะพอๆกันใช่ปะแต่ท่อเชงอ่ะตรงนี้มันจะใหญ่คือมันจะมาเล็กก่อนเล็กแล้วก็มาใหญ่ขึ้นเลย อ่าแล้วก็มาใหญ่ไปอีกที อันนี้เขาเรียกว่าท่อทรงเชงเพราะว่า มันจะวิ่งกว่าท่อปกติทั่วไปท่อตลาดนี่ท่อตลาดเลย อันนี้คือท่อของมาช่างโตเองเห็นไหม
อ๋อ
คอมันเดินมาเท่ากันเสมอกันเลยนี่แล้วก็ตรงเขานี่
อ่าฮะ
อืมแต่เขายังไม่ได้ลองวิ่งไงว่ามันวิ่งเป็นยังไงนะ
อ๋อ คือท่อทรงชั้นนี่คือเสียงมันจะอันนี้เหรอ
มันจะกระแทกมาเลยอ่ะ มันก็คือกระแทกมาเลยกระแทกมาเลยอ่ะเพราะว่าคอมันย่น
อ่าฮะ
ระยะคายไอเสียมันเร็วอืม มันก็เลยทำให้ อาจจะเป็น พันเมตรอาจจะวิ่งแต่ถ้าสองพันเมตรผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าท่อใบนี้มันจะวิ่งหรือเปล่าหมายถึงว่า เวลาวิ่งดันโลยาวๆแบบจริงๆอ่ะที่เขาแช่กันเป็นสิบสิบโลอ่ะ เราไม่รู้ว่าท่อใบนี้มันจะวิ่งไปหรือเปล่า
อ่าฮะอ๋อ
อืมแต่ก็ต้องลองเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ลองยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ไปเรียนรู้การประกอบการเซตฝาการตั้ง mark ให้ได้ก่อนเพราะว่าตอนผมเพราะผมผมเพราะว่าผมอ่ะ ไม่มีพื้นฐาน เพราะฉะนั้นผมก็ต้องเรียนรู้นะครับ ไม่มีพื้นฐานเลย แต่ตอนนี้สามารถแกะอะไรทุกอย่างได้แล้ว ก็ถือว่าออกมาได้แล้ว
อ่า ก็ถือว่าได้ระดับหนึ่งแล้วแหละ
แล้ว ได้ระดับหนึ่งเลเวลหนึ่งเลเวลหนึ่ง
เพิ่งไป เพิ่งไปเรียนมาไม่ถึงอาทิตย์เองมั้ง
ถึงอาทิตย์ไหน
ยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์
ไม่ถึงสองวันเอง
ก็ไม่ถึงไง เออ อ๋อ
สองวันเอง
เออ
ที่ประกอบจริงๆอ่ะ
ก็ไปเรียนรู้มากับช่างเบียร์ด้วยไม่ใช่เหรอ
ช่างเบียร์แล้วก็พี่แมน
เออ
แล้วช่างโตยเป็นคนให้คำปรึกษาสามคน
ก็ถือว่าเป็นปรมาจารย์ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับ อันนั้นคนหนึ่งปรมาจารย์รถซิ่งรถแข่ง อีกคนหนึ่งปรมาจารย์รถเชง อีกคนหนึ่งก็รถซิ่งรถแข่ง
อ๋อ
สามคน น่าน่าน่ากลัวน่ากลัว แต่ก็ต้องดูแหละ มันอยู่ที่การเปิดพอร์ตไอดีเสีย ถ้าสมมุติเราเปิดไม่โอเค มันก็ไปไม่ได้ ทรงลูกสูบ ทรงฝา เราก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรมากมาย ก็ต้องศึกษากันต่อไป หรือพี่ๆท่านใดมีความรู้อยากจะแบ่งน้องเบลก็ออกมาได้ครับผม ยินดีจะรับเลยครับ เออ ก็ประมาณนี้ไว้เดี๋ยว
ค่ะ
ค่อยไปดูตอนที่ว่าเป็นรถเดิมๆดีกว่าตัวเอง
โอเคค่ะก็ขอขอบคุณพี่เบลกึมากนะคะที่
ครับ
ให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับรถ รถอะไรนะทรงเชงเหรอ
ไม่รู้ยังไม่มีชื่อเลย
เอาเหรอยังไม่ตั้งชื่อเหรอคันเนี้ย
ยังไม่ตั้งชื่อทั้งสองคันเลยไม่ได้ตั้งชื่อเลย มัวแต่แบบว่าเรียนรู้อยู่
เอาแล้วคันนู้นคันนู้นไม่ได้ชื่อชื่อโซดาเหรอ ไม่เอาโซดา
ใครเป็นคนตั้งอ่ะ
เขาไง
อ๋อ
โซดา
น้องโซดา
แดงโซดา
ไอ้แดงโซดา
เออ
แดงโซดา
แดงโซดา
ซ่าทุกเม็ดซ่าทุกเกียร์
อันนี้ชื่ออะไรดีอ่ะอันนู้นแดงโซดา
ส้มชิง
ส้มเช้ง
ไม่รู้อ่ะแล้วแต่ให้น้องๆตั้งดีกว่าไหม
เออ
อืม
ก็ถ้าถ้ายังไงก็ฝากน้องๆนะคะเม้นมาตั้งชื่อคันนี้ให้ด้วยนะคะว่าจะตั้งชื่อว่าอะไรดีนะคะ
แต่มันก็ทรงเชงอ่ะ
Yeah.
ทรงเชง
Let's go. I'ma make a couple stacks, do exactly what I want to.
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ เบ ล
Mix a couple tracks, get a lady that I'm drawn to.
ค่ะ นี้นะ คะพี่ปาย ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจ
Turn up to the max, getting faded till I'm gone, dude.
ให้กับพี่ปายด้วยนะคะ
I do what I want, couldn't stop me if you wanted to.
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress.